สวัสดีค่ะ ครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ครั้งนี้นะคะ เราจะมารีวิวเกม ร้านอาหารสำหรับคู่รักนะคะ เล่นไปแล้วหน่อยนึงนะคะ เล่นไปแล้วหน่อยนึง หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้รีวิวเกม โรงเรียนเวทมนต์ แล้วก็ ร้านฟิตเนสไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยมา รีวิว ร้านอาหารสำหรับคู่รักกันบ้างนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ เขาก็จะให้เรา สร้างของสร้างโน่นนี่นั่นเหมือนกันเลยนะ เอ้า เอ๊ะ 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 อ๋อ ลูกบอลอยู่นี่ แล้วเราก็สร้างอาหารนะคะ โต๊ะอาหารแล้วคู่รักนะคะ เขาก็จะเดินเข้ามา แล้วก็มาหยิบจานชามช้อนส้อมตรงนี้นะคะ ซึ่งเราได้อัปเดตไปแล้ว ตรงนี้ก็มีห้องน้ำไม่ใช้ อันนี้เป็นโซนพิเศษนะคะ ที่ยังไม่ได้เปิด ถ้าจะเปิดได้ต้องให้ดาวข้างบนครบก่อน แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเปิดอาหารใหม่ๆได้ก็ต่อเมื่อ อ่า พ่อครัวเรานะคะ มี นี่ตัวนี้ทักษะ ทักษะเกินแค่เจ็ดสิบเอง แต่เราต้องเกินหนึ่งร้อยนะ เพราะว่าอันนี้มันต้องลบหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเราต้องไปเพิ่มทักษะครัวค่ะ ดูซิจะเพิ่มตรงไหนก็ต้องเพิ่มที่พนักงานครัว เพิ่มมาแล้ว เป็นยังไง เกินมาเก้าสิบเองค่ะ ก็ยังไม่ได้อยู่ดี แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะมีให้เราดูโฆษณา เขาก็จะมีให้เราดูโฆษณาแบบนี้นะคะ แต่เรา ทุกอย่างนะคะ ก็คือดูโฆษณาหมดเลยนะ พอเราดูโฆษณาแล้วเราก็จะได้ของมานะคะ อันนี้เราอัพได้ละ พ่อครัวนะคะ อัพเพิ่มได้ อัพเพิ่มเยอะๆเลย เนี่ยค่ะ ส่วนเกินอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเงินเราเก็บพอแล้วเราก็ สามารถเปิดอันนี้ได้ คือตัวเกมเนี้ยค่ะ ค่อนข้างจะเล่นได้ช้า ช้ากว่า เอ่อ เอ้ ตัวเกมนะคะจะเล่นได้ช้ากว่าเกมอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกม โรงเรียนเวทมนต์หรือว่าร้านฟิตเนสนะคะ เมื่อแม้ว่าเราจะดูโฆษณาของเขาแล้วก็ตามนะคะ มันก็จะพัฒนาไปได้ค่อนข้างช้า เหมือนกับว่าส่วนหนึ่งอ่ะเขาก็ต้องการให้เราซื้อเหมือนกัน อย่างเช่นเกมฟิตเนสอะค่ะ เขาก็ เขาก็จะมีจุดให้เราซื้อนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่อย่างน้อยการดูโฆษณามันก็จะช่วยเหมือนกัน มันไม่ได้หมายความว่าเราอาจจะต้อง ซื้อทั้งหมด แต่อันเนี้ยมันจะ มันจะผ่านไปได้ยาก แม้ว่าเราจะดูโฆษณาครบทุกอย่างแล้วนะคะ เงินน่ะ รายได้ที่เราจะได้ในส่วนตรงเนี้ย คือจะน้อยอยู่ดี ส่วนใหญ่นะคะ รายได้เนี่ยก็จะมาจากการที่ลูกค้าเข้ามาเยอะมากๆ แล้วก็ตัวพนักงานทำความสะอาดเนี่ย แม้ว่าจะอัพสูงแล้วนะคะ ตามเนี่ยเดี๋ยวทุกคน อัพเยอะแล้วนะคะ พนักงานก็จะทำงานได้ช้าอยู่ดี กว่าจะเก็บจานอาหารเสร็จอะไรอย่างเงี้ย คือเขาค่อนข้างจะเก็บช้า เราคิดว่ามันอาจจะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ มันอาจจะมีอะไรที่พัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ เขาก็เลยไม่อยากให้เราเล่นเร็วจนเกินไป อันนี้ก็จะมีเวลา จะเอาไง คูณสองไหม ถ้าคูณสองเขาก็จะมีเวลาจับเอาไว้ เนี่ยค่ะ ปึ๊บ น่ะ นี่นะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าดูโฆษณาก็ได้นี้ แต่ถ้าเกิดอยากเสียเงินนะคะ ก็จะเป็นการโฆษณาแบบนี้ ลูกค้าก็จะเข้าร้านมากกว่าปกตินะคะ อย่างตอนนี้ค่ะ ลูกค้าก็เริ่มแน่นร้านแล้ว ถ้าเราใช้โฆษณานะคะ เขาก็จะเข้ามาแน่นมาก พอแน่นมาก เขาก็จะไม่ได้นั่งโต๊ะ เราก็จะไม่ใช้การโฆษณา อ่า ก็จะได้รูปสะสมนะคะ เป็น เป็นลูกค้าที่นัดบอร์ดนะคะ เขาจะมีลูกค้าให้เราสะสมค่ะ เนี่ยค่ะ มีเขาจะมีลูกค้านัดบอร์ดกันที่นี่ นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาถูกใจนะคะ เป็นคู่รักกัน เขาก็จะเปิดภาพ คู่รักแบบนี้ อย่างนี้เลย แบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือรอเปิดอยู่นะคะ เพราะว่า บุคคลที่ ตรงตามเป้าหมายอะก็คือ หนึ่ง ต้องการบุคคลใจดีเพื่อนัดหมายกับบุคคลความรัก บุคคลสองบุคคลเนี้ยเขามาแล้ว เขามีแล้วนะคะ เปิดให้ดู นี่ ในคนนี้ใจดี เห็นไหม ในคนนี้ต้องการความรัก อ่า แล้วถ้าเกิดลูกค้าสองคนเขานัดบอร์ดคู่กันแล้วเขาประทับใจ ในการบริการของร้านนะคะ เราก็จะได้ภาพสะสมเพิ่มขึ้น ก็จะคล้ายๆกับเกม อ่า โรงเรียนเวทมนต์ ซึ่ง หลังจากที่เราผลิตพ่อมดแม่มดออกมาแล้วอะค่ะ เขาก็จะมี อ่า เหมือนเป็นการ์ดแบบนี้เหมือนกัน ว่าได้พ่อมดแม่มดประเภทไหน อะไรแบบนี้ อันนี้อัพยากมากเลยค่ะ ทุกอย่างใช้เงินเยอะมากเลย แต่ว่ารายได้ที่หาได้ค่อนข้างน้อยมาก คือไม่รู้จะอัพตรงไหนแล้วให้มันได้เยอะอะ ค่อนข้างยากจริงๆ อัพยากมากเลย นะคะ คืออันนี้ไม่ได้เล่นมาประมาณสองคืนสามคืน ถ้าเป็นปกติอะ รายได้มันจะต้องเยอะมาก แล้วเราก็จะกดได้เยอะมาก แต่นี่คือกดได้น้อยมาก ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ คือกดได้นิดเดียวเอง คือกดได้แค่ไม่กี่อย่าง ทั้งๆที่เรา สะสมเงินเอาไว้เยอะมากแล้ว คือถ้าเป็นเกมอื่นอะมันก็จะได้เยอะกว่านี้ อ่า แต่เกมนี้มันก็เป็นเกมที่เหมาะกับการเล่นเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าใครเล่นฆ่าเวลาเล่นเรื่อยๆ เกมนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเหมือนกันค่ะ ถ้ายังไงอย่าลืมลองไปหาเล่นดูนะคะ สวัสดีค่ะ